เลิกคิดข้อจำกัดข้อนี้กับตัวเองแล้วคุณจะมีตู้กาแฟอย่างแน่นอนค่ะ มีใครเคยคิดแบบนี้เหมือนหน่อยไหมคะในอดีตที่เราอยากจะมี ตู้กาแฟหยอดเหรียญตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ ตู้แฟรนไชส์อะไรอะล้างรถอะไรแต่ก่อนหน่อยเคยคิดอยากจะทำธุรกิจแบบนี้ แต่ว่าเราไม่มีพื้นที่เราไม่ใช่คนพื้นที่นะคะ แล้วก็เราเป็นคนบ้านนอกไงนะคะ เข้ามาทำงานใน กรุงเทพเข้ามาทำงานใน เมืองใหญ่เนี่ย พื้นที่ที่มันมีชุมชนเนี่ยก็เราไม่มีโอกาสเนาะก็ให้เฉพาะคนที่เขามีที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมดโอกาสที่จะทำธุรกิจนะคะ แต่เชื่อไหมว่าไอ้การที่เรามีตู้กาแฟหยอดเหรียญเนี่ยหน่อยทำไปแล้วหนึ่งเครื่องเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเปิดโอกาสให้กับเรานะคะ ได้ทดลองเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็ มีทำเลนะคะ คือบริษัทเขาเปิดโอกาสนะคะ ให้ ดีลกับ คือ partner นะคะ มีหน้ามินิบิ๊กซีนะคะ กับปั๊มพีทีเนี่ยดีมากๆนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง รู้จักหรือเป็นเจ้าของพื้นที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณปลดล็อกเรื่องนี้ได้นะคะ คุณจะสามารถมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถช่วยคุณทำงานได้เลยนะคะ ก็สังเกตคนที่เขาเปิดธุรกิจแล้วทำไมเขาถึง ร่ำรวยไม่ต้องทำงานตลอดไป เพราะว่าเขาหาช่องทางในการสร้างธุรกิจนะคะ อันนี้คือมุมมองของหน่อยนะคะ ถ้าทุกคนที่คิดแบบหน่อยแล้วก็สามารถปลดล็อกเรื่องนี้ได้ว่า เราไม่จำเป็นต้องมีทำเลเยอะๆก็ได้นะคะ แต่ว่าเราหาช่องทางให้กับตัวเอง แล้วบริษัทนี้เปิดโอกาสแล้วนะคะ ก็ยินดีแนะนำค่ะ ทุกคนทักเข้ามาค่ะนะคะ เปิดโอกาสให้กับตัวเองสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทาง คนเราไม่จำเป็นต้องมีอาชีพเดียวค่ะ